โอ้ยเหี้ยตัว
ตายตายตาย
ปืนมาไม่ได้
เก็บชุบแล้วนะ
ไอ้ไม่เกิดปะ
เกิดหมดเกิดหมด
โอ้ยตัวตัวตัวแม่งวิ่งดิตัวยังปิงไอ้เหี้ย
คนลุกขึ้น
ไอ้มาร์ตินตัวหนึ่งไอ้มาร์ตินชุบ
ตายหนึ่งตายให้แตก
เอาเพื่อนเราเพื่อนเราใครชุบมันเนี่ย
ฟาโลชุบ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 
ชุบมันแล้ว
พี่
มีคลิปปะล่ะ
มีมีมีมันว้าแบบสามเหลี่ยมมือมือบิวด้า
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
บิด โดนโดนโดน
ตายตายตาย
เฮ้ยมันตีไม้เฮียอะไรเนี่ยเป็นกิโลเลยสัตว์
โอ้ยโง่จัดไอ้เหี้ยโดนมาเช
ล้มล้ม
ไอ้เหี้ยกูตาย
โอ้ไว้ไม้เดียว
คิวมึงตายบ่อยอย่างวะ
เออไอ้เหี้ย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เหี้ยเกมเก็บเยอะจัด
เฮ้ยไม่ต้องชุบกูแล้วนะเดี๋ยวกูมา
โอ้โทรมาทำไม
ปั๊มเปลืองจัด
ใส่เอ
I'm still in the game, baby.
ชูบองขึ้นแล้วหมุนหมุนชูบองขึ้นโบไปมาชูบองขึ้นแล้วหมุนหมุนชูบองขึ้นโบไปมาชูบองขึ้นแล้วหมุนหมุนชูบองขึ้นโบไปมาชูบองขึ้นแล้วหมุน
Let's get high. <laughs> All the time. That's what I'm talking about, nigga.
หมุนชูบองขึ้นโบไปมาไม่ว่าดูเท่าไรมันก็คงยังไม่พอสมุนไพรฉันรักเธอเธอมาจากไหนกันเนาะใครก็พูดกันเขาหาว่าเธอไม่ดีนั่นเพราะว่าเขาไม่เข้าใจความดีที่เธอนั้นมีฉันนั้นไม่สามารถจะขาดเธอได้เลยเมื่อไม่ได้อยู่โลกทั้งใบมันดูไม่เหมือนที่เคยฉันรักเธอผู้เดียวไม่เปลี่ยนไป sweet bomb และเพื่อเธอผู้เดียวต้องเพลงนี้เลยมาวีซองเธอทำให้โลกของฉันเปลี่ยนกลายเป็นสีเขียวฉันรู้